เอ้ย
โอเค
ได้
คนตั้งใจเล่นตั้งใจเล่นตั้งใจเล่น รู้สึกมีตัวนึง
โอ้ย สวย
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ ยืนโง่ๆเลยไอ้โคอ่ะตายหาไปแล้วไอ้
เรียบร้อย จะบอกโอ้ยแต่ข้างมันอยู่แค่นี้
สองตัวสนใจผมอยู่
ก็ต้องมีตัวนึงเชื่อป่ะ
แทนได้เนี่ย
กูวิ่ง
มาซีโฟ
โดนให้หน่อย
ข้างมีปะ
ไหลเข้าได้นะไหลเข้าได้มันสนใจผมอย่างเดียวเลยตอนเนี้ยสนใจผมยับยับเลยอะ
แทนได้ไม่ได้ล็อกไว้ล็อกไว้เฉยๆเอาล็อกให้อยู่ใช่ปะ
โอ้ยเฉียบ
ใช่กำลังล็อกให้อยู่
ล็อกให้ดูไงครับ
บ็อกซี่ตาย
ห้องนั้น
โผเลย
ตัวเดิมเลย
ขอยาเลย
รอเมารอ
โอ้ยไม่ตายหรอ เขี่ยโดนหัว โลแล้วครึ่งนึง
ล้มเอามัน
ร้อย
Op 4 neutralized.
ต้องเอาเขี่ยยังไม่จบเลยลืม โอ้ย
จงไม่ได้ฝั่งนี้ว่ะเหี้ยของมันกันแน่นยัง
ให้ผมเข้าอีกฝั่งไหม
ไม่โดนมัน
รีบเลยรีบเลยจะทำอะไรรีบด่วนเลย
มาตรง นั้นอะ
เหี้ยเดินไม่ได้ ตายกูลงละ
เอาลงด้วยมัน
อย่ากด
อุ้ย สองทาง
The diffuser is now secure.
ปิดได้ส้นตีนมากไอ้สัตว์
มีสองทางแล้วมั้งตรงนั้น
เข้าใส่มาแล้วแต่ว่า
ไอ้เหี้ย ยิง
ที่โดน เยอะกู
ใช่ไม่ได้
ตายตัวนั้น ตัวท้ายอยู่พี่ล่าสุด
เป็นหมาก็ได้เฮียขนาดนี้กูเป็นหมาก็ได้เฮีย
ยิงไม่โดนไอ้สัตว์
เขายิงไม่โดนกูยังไม่ได้ยิงเลยเฮีย
โอ้ย
โอ้ย easy เฮีย ไม่ไหวจริง ค่อยโอ้โห easy
ไอ้ report อย่าลืม report มัน abusive chat ด้วย
เฮียแม่ง
ผมยิงโดนผมไปแล้วอะ
You have dropped the diffuser.
โอ้ยปิงขึ้นอีกเว้ย
ระบายซีซีครับ
ตายแล้วตายแล้ว
มาละมาละ
อาลูนีอยู่ในห้อง
ใช่ใช่อารุณีอยู่ล็อกเกอร์
ไม่ได้กด spacebar โอ้ยปิง
ที่ระวัง ตรงนี้แถวนี้มี smoke กับ Bandit อยู่นะ
แอนตี้เคลียร์ ผมเปิดรูตรงนี้ให้พี่
พี่ระวัง
จะโดนให้
เคลียร์ครับซ้ายซ้ายพี่เคลียร์โอ้ยโดนผมแตก
โอ้ยโดนมิวโดน jammer จะยิงใต้ตีน
ไปจอดได้ไปจอดได้
ผมอันนี้แล้วหมดแล้ว อยู่หลังเนี่ยอยู่หลังเนี่ยอุ้ยโอ้โหนัดเดียว
ตาย
แพนไม่ได้ defuse อยู่ข้างนอก
ปิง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 
ผมไปเอา defuse ก่อนปิงไหน
เอ้านึกว่าอารุณีตาย What?
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่อรุณีเหรอ
เออได้เลยดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อีก
เมื่อกี้ไปโดน Bandit เมื่อกี้ไปโดน Bandit ปะเมื่อกี้ไปโดน Bandit มั่งน่าจะใช่ไอ้เหี้ย what the fuck อะไรวะ
Bandit บอกกูซวย
ใช่ซวยจริง Bandit ซวยจริงเฮ้ยเมามังกรมังกรตัวหนึ่งมังกรตัวหนึ่ง
เอาเลยจัดการเลยมังกรทองบุรีรัมย์
มังกรคืออะไรวะพี่
มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองที่ออกฟรี
เดี๋ยว
อยากรู้ว่าเกาะของไงอยากรู้ว่าเกาะของไอ้ด็อกอะมันสามารถกันสุน
โผล่ออกมาส่ง2 วิอะแล้วหายไปเลยออกมา2 วิหายไปเลย
โคตรอันตรายเลยเดินออกดีกว่า
กินน้ำตาย
อ๋อเอ้ย
ไอคิวตาย
Last operator standing.
defuse ต้องเป็นผมหาต้องหา
ชื่อไหนอะ
ทำไมเสียง
ฟิวเนี่ยโอ้
แอดอยู่ไหนอะ
เฮลเฮลเฮล
ไม่ยังไงไม่ยังไง
Op 4 eliminated. Mission successful.
โอ้โห
ลองให้
Seconds left.
อ่ะ
One friendly remaining.
รูตรงเนี้ยแต่อย่าเพิ่งเข้านะอย่าเพิ่งโผล่อย่าเพิ่งโผล่เฮ้ยมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วไปขวา
5
เฮ้ยน้อง
remaining.
เจอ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 หลังนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
ถ้ามอสซี่อ่ะถ้ามอสซี่ไอ้แบบท่าเดียวปืนโคตรเท่เฮ้ย18 kill
ใคร
พี่แจ็คเข้าซ้ายนะ
The dot com 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
อุ้ยบนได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 อีไล่อีไล่บนไดบนไดพี่แจ๊คข้างหลังพี่แจ๊คข้างหลังบนไดข้างหลังพี่
เจอแคลช
ก็บอกแล้วมันเล่นไม่ได้ถ้าแคปสุดเบน
เออตายสักที
เฮ้ย
จะปาด
คาเบอร์
พี่แจ็คไหวแหละ
Protected at all costs. Op 4 eliminated.
Frag out. Drone out. Reload.
Taking this one back.
เอ้ยทางนี้มีโนแมดเนาะ
มีโนแมดด้วย
ยิงตรงไหนข้างบนนะ
ข้างล่างข้างล่างโลโลโล
ไม่บันไดอ่ะไม่ใช่
มาร์คสามมาร์คสามสองคน
ตรงนั้นนะ
You have been spotted by hostiles. Fall back.
ทางหน้าต่างเดินมาแม่งไอ้เหี้ย
อันนี้มอนตี้นะ
มันถือโล่นะ
สองคนสองคนอีกคนหนึ่งอยู่ซ้าย
เอ้าไอ้โจไอ้มันไอ้โจไอ้ใครวะไอ้หมวกแดงอ่ะ ฟิวมันเข้ามาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยโล่เข้าแล้วโล่เข้าแล้ว สำรวจให้
มันมีอ่ะ
เฮ้ยมันเจาะข้างบนนะมันเล่นข้างบนมันเล่นข้างบน
เออข้างบนมี
ลุงเล่นข้างบนความเร็ว
ปิดชิงเรายิงได้ปะสกิลแอด
มีสโมองนะไอ้โดนก่อนก็ได้ว่ามีเปล่า มึงมีโดนไหมเนี่ย
ตัวนี้เช็ค
โอ้โคตรคม
มี
เอา ยิง
You have located a bomb.
ขวามือใช่ไหม
ขวามือ
แจ็คโคตรตึงตอนนี้
หัวเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
เข้าได้ป่ะเดี๋ยวพี่
ไม่ได้
บูสให้
One Op 4 remaining.
ขวามือห้องขวามือพี่ดูให้ได้พี่ดูให้ได้โอเคไม่ต้องทำได้แล้ว
4 eliminated.
ดูดิ ดูได้ไงมันจะโผล่
เอ้าเสียงเล่นกล้องไงแม่งถอดกล้อง
เดี๋ยวกูขี่สเก็ตเอฟสกอย
เดี๋ยว5คนอยู่นี่เดี๋ยวชิบหายแล้วไม่น่าลงมาเลยกู
โดนอีกหนึ่งโดนอีกหนึ่งข้างบน
ให้ข้อมูลตรงไหนก็
ห้ามันมาด้วยกัน
ตรงนี้คนหนึ่ง
เสียงฟิวนะ
โลตายเพื่อนบ๊ายบาย
แล้วกูได้ defuse ด้วยไงแล้วกู ฟิวตาย
ไอโอตายด้วยฟิว
อ๋อมันพังได้ด้วยนี่หว่า
ข้างบนเต็มเลย โอ้ไม่ไหว
บันไดเขียวโดนแล้วนะ
เล่งอยู่เล็งอยู่
กล้องแตกแล้ว
โอเคโอเค ตาย แรงพอเขาเอา เอออย่างน้อยกล้องก็ช่วยคออยู่
อยากรู้เหรอไอ้ดูใต้คอมเมนต์ดิ
ไม่มี
เหี้ยโจเอ็กเบ็ดยิงด้วย
ไม่
เฮ้ยหน้าต่างนี้ กูค้างกูค้าง
โอ้หน้าต่าง
กูค้าง
เอาไม่ใช่เหรอ
ซ้ายขวาเลย
ขวาขวาขวา